วันนี้เฮามา โอ้ สวยเนาะ เจ้า โอ้ นี่สวย อันนี้สวยเลยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างสวย
ถ่ายได้เลย ถ่ายตามสบายเลย
มานี่ นี่ อันนี้สวยนี่ นี่เฮาเซาะหาอันสวยๆ สักอันหนึ่ง รถเขามาอยู่อะ อยู่ไหน ฮะ ไปอยู่หั้นน่ะเนาะ
จับผมได้วะ
ฮะ
โอ้ ผมปันจับอะ
เจอ
ผมปันเนี่ย
ยับสังกะ
ผมปันเนี่ย
อ๋อ ใช่เนาะ เอาตองเถอะ อันอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะโยม อย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ
58,000
58,000 อ๋อ ราคา
มี 4.0 กิโลกรัม
อันนี้เป็น
หยก
เป็นหยกใช่ไหม อ๋อ เดี๋ยว
แต่ว่าที่นี่มันได้เห็นว่ามันเป็นหยก แต่ว่าข้างในมันยังไม่แน่
ยังไม่แน่เนาะ
มันจะเป็นทั้งหมดหรือว่ามีแค่ครึ่งเดียวอย่างนี้
ใช่แล้ว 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 เดี๋ยวรู้ละ เดี๋ยวรู้ละ เดี๋ยวเอาที่มัน อันใหญ่ๆ เนี่ยเท่าไหร่ อันใหญ่เนี่ยเท่าไหร่
2 ล้าน
2 ล้าน ว่านี่แพงเนาะ อันนี้ลูกใหญ่ โอ้ สวยเลย
ถ่ายที่นี่ก็ได้
อ๋อ นี่ อันนี้มันจะ
เย็นๆ เลย
โอ้ ใช่แล้ว อันนี้เป็นหยกจริงๆ เนาะ
ส่งมาจากพม่า
จากพม่า ใช่แล้ว นี่ นี่ก็เย็นๆ เดี๋ยว ถ้ามีคนอยากได้จะมาบอกเนาะ ค่ะ เนี่ยเอาสวยๆ แบบไปประดับวัดนะ แล้วอันนี้ยังสวยนะ เป็นล้านขึ้นเนาะ 2 ล้าน 3 ล้านเนาะ โอเค โอเค <laughs> โอ้ ไปประดับวัด อันนี้สวย อันนี้สวย อะไรอะไรก็สวย ก็มาดูเครื่อง อยู่ไหน เราไปก่อน นี่เราจะมาเที่ยวเมืองไทย มาเที่ยวเมืองไทยแล้ว เข้ามาอยู่เมืองไทย เข้ามาเมืองไทยแล้วสะอาด
มาวันนี้หยัง วันพุธก็มาก้า
มันสะอาด ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถไปเชียงใหม่ มาขึ้นรถแล้วนะ ขึ้นรถตู้ เหมาไป